สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรินเช้านี้ศุกร์ ยี่สิบสี่ เนาะ
ใช
ค่ะ
ยี่สิบ่สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เชื่อว่าเช้านี้เป็นเช้าแห่งความสุขของคู่ที่อาจจะเพิ่งจดทะเบียนสมรสกันไปเมื่อวานนี
โอ้ บรรยากาศนะ
้
ทุกสำนักงานเขตทุกอำเภอ
เนาะ
ค่ะ
เออเต็มไปด้วยความรักจริง
ชื่นมื่นเลย
ๆ
ค่ะ บางคนอาจจะตื่นแบบเอาฤกษ์เอาชัย เช้าแรกของการที่เราได้เป็นของกันและกันก็ตื่นมาใส่บาตรเช้านี้ ยินดีด้วยกับความสุขในวันศุกร์นะคะ ส่วนใครที่ชอบอ่านหนังสือค่ะ คุณผู้ชมเชิญชวนมางานนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าในอินสนามอ่านเล่นกำลังจะจัดขึ้นอีกครั้ง แล้วธีมคอนเซปต์ปีนี้น่าสนใจมากค่ะ เขากำลังจะจัดนายอินสนามอ่านเล่นกับคอนเซปต์ที่มีชื่อว่าอ่านเล่นรอบกองไฟ
อืม
โอ้ย มันน่าสนุกจริงๆอ่ะคุณผู้ชม รับประกันนะคะว่าสำนักพิมพ์มากกว่า สองร้อย สำนักพิมพ์ โปรโมชั่นหนังสือใหม่ของพรีเมียมแน่นเลยค่ะ ส่วนใครที่เป็นแฟนคลับบุ๊กบุฟเฟ่
โอ
หยิบ้ ไม่อั้น สิบห้า นาทีจะเอาอะไรก็เอาค่ะ เลือกได้เลยนิยายหนังสั้น How to จิตวิทยาบริหารพัฒนาตัวเองนะคะ ก็เข้ามาหยิบได้ตรงนี้ โดยในแต่ละวันนะคะ จะมีรอบเข้าโซนบุ๊กบุฟเฟ่ตั้ง สิบสี่ รอบแน่
โอ้ ต่อวันเหรอ?
โอ้ อันนี้ทีวีไม่ได้เสียนะ คุณผู้ชมเป็นเรื่อง พี ดีพี
ค่ะ
เอ นะ
อืม
อ๋อ
บางคนบอก เอ๊ะทำไมทีวีเช้านี้ไม่ชัดเลยนะคะเอาแล้วนอกจากจะเป็นบุฟเฟ่อ่านหนังสือแล้วนะคะ
เซ็นเซอร์ไว้ อืม
ก็ยังมีกิจกรรมล้อมวงเล่ารอบกองไฟจากนักเขียนศิลปินนักอ่าน แล้วก็มีนักแสดงซีรีส์ด้วย
โอ
มีใคร้มาบ้างอะปีนี้
ยังไม่ เขาไม่เปิดรายชื่อออกมาไหม?
โอ้เดี๋ยวรอติดตามนะมีเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
โดยในอินสนามอ่านเล่นนะคะ วันนี้วันแรกค่ะ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ สาม ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ ชั้น ห้า ศูนย์การค้า สาม ย่านมิตรทาวน์ คุณผู้ชมดูรายละเอียดได้ที่ร้านในอินเลยนะคะ ส่วนวันนี้หลังเคารพธงชาติ หกโมงเย็นเป็นต้นไป คุย ลุย เคลียร์ทนายไพศาลที่เขาแยกวงออกมาเลยนะคุณผู้ชมไปลุยไปคุยไปเคลียร์ถึงบ้านเลยนะคะค้าประเวณีเด็ก สิบสี่ โอ้โห
ใจเลยอะ
เออทำงี้ได้ไงอ่ะรอติดตามได้เลย หกโมงเย็นเป็นต้นไปวันนี้สล็อต หกโมงเย็นของอมรินทร์เนี่ยบอกได้เลยว่าสนุกตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะคะ
โอ้มีครบนะ
อืม
รายการทุกรสชาติเลย
จริงๆ
ดุเดือดจริงๆค่ะ แล้วก็สนุกสนานนะ ก็มาติดตามกันได้ ดูกันได้ตลอดทั้งวันค่ะ ช่องอมรินทร์ทีวีเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะ หลายคนเวลาออกนอกบ้านอ่ะ โอ้ยเห็นนึกว่าหมอก แต่จริงๆแล้วคือฝุ่นนะ
โอ้
อืม
ทั้งฝุ่นทั้งควันค่ะ
จริง
คันจมูกกันไปหมดเลย บางคนก็ต้องใส่แมส หลายๆโรงเรียนค่ะ ก็ถูกปิดไปในช่วงนี้ สาเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ส่วนใหญ่ก็เกิดจากการเผาไหม้ เผาป่า เผาขยะ แล้วก็ลุกลามไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็รวมถึงการใช้รถใช้ถนนด้วย สาเหตุหลักพวกนี้แหละค่ะ ที่ทำให้หลายพื้นที่ตอนนี้ท้องฟ้าปกคลุมไปด้วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ แต่ก็ยังมีมือมืดนะ บางคนขนาดเห็นสถานการณ์เป็นแบบนี้แล้ว ก็ยังไม่หยุดที่จะจุดไฟเผาภูเขาทั้งลูกเลย
อื้อฮือ
โอ้ รู้สึกอยากจะให้ถึงตรุษจีนไวๆ
ครับ
อยากกินขนมเข่ง <laughs> เดี๋ยวพักครู่เดียวคุณผู้ชมเชื่อในเรื่องของเครื่องรางของขลังไหมคะ ว่าถ้าเรามีติดตัวเราจะรอดปลอดภัยแต่ครั้งนี้เขายกให้เพื่อนไปค่ะ
อืม
พอยกให้เพื่อนไปปั๊บตัวเองขึ้นต้นไม้ไปตัดปรากฏว่า
โอ้
ไม่มีของขลังแล้วตาย
ให้เมื่อคืนตอนประมาณทุ่มหนึ่ง
แล้วเขาพูดว่าไงครับ
เขาบอกให้ให้เก็บไว้รักษาตัวเองเพราะว่าเออมึงอ่ะไม่มีพระอุ้ยผม
เมื่อมีอาการปวดไหล่ ใช้ แอมเมลส์โยโกโยโก ตัวยาชนิดน้ำซึมสู่ผิว บรรเทาอาการบริเวณที่ปวด แอมเมลส์โยโกโยโกมีจำหน่ายในร้านขายยาแผนปัจจุบัน
เสร็จแล้วแปะมือกัน อี
เธอโอเคไหม
ไม่เลย เธอก็รู้มีเชื้อโรคอยู่ทุกที่
ไม่ต้องห่วง เรามีเดตตอล เดตตอล Dual Action ให้กลิ่นหอมสะอาดเหมาะกับเด็กและทุกคนในครอบครัว เดตตอล Dual Action
เมื่อก่อนการเสียวฟันเป็นปัญหามาก ดีที่เทพไทยมีสูตรช่วยลดการเสียวฟัน ตอนนี้เสียวฟันก็ลดลง แถมรู้สึกปากสะอาดอย่างที่ล่ำลือกัน ที่คุ้มมากคือหลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบหกเดือนเลยครับ เทพจริง เทพไทย
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ สี่ร้อยห้าสิบมิลลิลิตร
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม สิบห้า ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ หนึ่งเม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เสื้อขาวเปื้อนง่ายและหมองเร็วใช่ไหม ลองนี่เลย Vanish สูตรสีขาวใช้คู่กับผงซักฟอกทุกครั้ง ด้วยพลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักติดแน่น เปลี่ยนผ้าหมองช่วยให้ขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ พร้อมสาร brightener Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
กลับมาแล้วกับงานหนังสือที่สนุกที่สุด เปิดศักราชปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานนายอินสนามอ่านเล่น ที่ปีนี้มาพร้อมคอนเซปต์งาน อ่านเล่นรอบกองไฟ ภายในงานขนกองทัพหนังสือมาแบบจัดเต็ม พร้อมโปรโมชั่นหนังสือใหม่และของพรีเมียม เตรียมตัวให้พร้อมตัวจริงเสียงจริงบุ๊กบุฟเฟ่หยิบหนังสือไม่อั้นเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีหนังสือไว้หลากหลายประเภทให้เลือก งานเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สามย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้นห้า
稲葉トンジンน้ำร้อยกล่อง
รอยยิ้มที่จริงใจของคนไทย ส่งต่อความประทับใจจากรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับกาแฟเขาช่อง ที่ใส่ใจคัดสรรวัตถุดิบ รังสรรค์เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อมในทุกมิติ เพราะความจริงใจคือการให้แต่สิ่งที่ดี เขาช่องรสแท้กาแฟไทย
แค่รายได้เฉลี่ยต่อวัน
สามร้อยสามสิบสาม
สามร้อยสามสิบสี่ ก็ปลดล็อกเงินก้อนกับ Car for Cash ได้ใน สามสิบ นาทีที่ Go by กรุงศรีออโต้
เดือนนี้ครบ แล้วถ้าเดือนหน้าช็อตอ่ะ อ้าว
ช็อตเมื่อไหร่ Car for Cash พร้อมใช้ มีเงินให้หมุนครับ
อย่าปล่อยให้แดดทำผิวคล้ำเสีย ลอง Nivea Extra Bright มีวิตามินซี สี่สิบ เท่า และ peptide complex ช่วยเสริมปราการผิวให้ดูแข็งแรง พร้อม เอส พี เอฟ สามสิบ ผิวดูใสไม่กลัวแดด Nivea Extra Bright Skin is for radiance. Nivea is for skin.
ตีห้าสี่สิบแปดนาทีค่ะ โอ้ยมันคึกคักชื่นมื่นดีจริงๆเลยคุณผู้ชม
ค่ะ
วันแรกของการจดทะเบียนสมรสนะคะ
อืม
ทีมงานยังมีพื้นที่ว่างไหมอะเพิ่มอาจารย์พี่กิ้งให้อีกสักคู่หนึ่งได้ไหม
อ๋ออาจารย์พี่กิ้งก็จดเหรอ
ใช่อาจารย์พี่กิ้งก็ไปจดเหมือนกันนะคะสมรสเท่าเทียมคือการละเมิดจักรวาลเอ้าเอาเฮ้ยเอามาจากไหนอะ
เออน่าจะคนละจักรวาลกัน
อ๋อเขาไม่ได้อยู่จักรวาลเดียวกับเราเหรอ
เออเป็นจักรวาลคู่ขนาน
แบบนั้นเลย
multiverse
งงไปหมดอ่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยกลับมาติดตามเรื่องนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะจะพาไปดูอีกหนึ่งงานค่ะงานศพงานศพที่ว่าต้องมีความไว้อาลัยเพราะว่าคนตายไปแล้วนอนอยู่ในโลงเฉยๆมาร่วมงานไม่ได้แต่ปรากฏว่าในระหว่างที่ญาติกำลังจัดงานศพคนที่อยู่ในโลงศพเดินมาร่วมงานค่ะ คุณผู้ชม
ค่ะเออหลังจากนี้ก็อย่าประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะคุณผู้ชมคนเราเกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวค่ะเอามาดูเรื่องราวของของขลังกันสักหน่อยนึงที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยหลวงพี่ถึงกับตกใจเลยกวาดลานวัดอยู่ดีๆสิ่งที่ไปเจอค่ะคือมีงูสองตัวล็อกกินหางตัวเองค่ะ อยู่ตรง
เสี่ยงโชคตามความเชื่อครับ
คั่งคั่งเอาคำนี้ไว้ก่อนเลย
เออ
<laughs> ขอให้โชคลาภมาคั่งอยู่กับเราค่ะส่วนเรื่องราวที่คึกคักมากๆเลยเมื่อวานนี้การจดทะเบียนสมรสนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนถ้าหัวใจเราคล้องกันแล้วแล้วก็สามารถร่วมกันได้เลยนะคะในความรักครั้งนี้จดทะเบียนวันแรกเมื่อวานไข่มุกไปดูบรรยากาศมาที่ไหนเป็นไงมั่ง
ที่บางพลัดค่ะ
เดี๋ยวนะบางเลยนะ
บางพลัด
ปกติบางพลัด เขาจะมองว่าชื่อมันเป็นการ
ไม่เป็นมงคล
เออ
เออแต่ว่ารอบนี้เนี่ย
ไปถามมาแล้วเขาบอกว่าเป็นการพลัดพามาเจอกัน
อ๋อ เออดีดี
ไปช่วงเช้าเนี่ยมีมาห้าคู่แรกเลยค่ะอู้บรรยากาศน่ารักมีจัดกิจกรรมแจกเครื่องใช้ไฟฟ้าแจก gift voucher เป็นหมื่นเลย
ค่ะ
กับคู่รักที่มาจดทะเบียนสมรสกันค่ะ
บรรยากาศทั่วไทยเมื่อวานนี้วันแรกคึกคักมากๆเลยนะคะกับการจดทะเบียนสมรสเท่าเทียมยินดีด้วยกับความรักของทุกคู่ทุกคนทุกหัวใจค่ะ
อย่างที่บอกกันนะคะว่าการจดทะเบียนสมรสเนี่ยไม่ใช่แค่ในเรื่องราวของความรักอย่างเดียว
ค่ะ
ในเรื่องของสิทธิต่างๆที่จะต้องใช้ร่วมกันเนี่ยมันก็มีผลไปด้วยนะคะ
มีความเท่าเทียมด้วยนะพี่ก๊อฟดึงภาพทันไหมน้องอยากอวดอาจารย์น้อง
<laughs>
เออเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยแอบเข้าไปส่องแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันมันเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจริงๆ
อบอุ่นนะอืมอ่ะขยับไปที่เชียงใหม่ค่ะที่นี่เนี่ยก็หวานแหววเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่ามีคู่รักคู่หนึ่งเขารอคอยมากว่า ยี่สิบ ปีเพื่อที่จะจดทะเบียนสมรสกันค่ะแต่ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่ใช่แค่ว่ารักกันต้องการอยู่ด้วยกันนะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันอยู่แล้วแต่อยากจดทะเบียนสมรสเพราะว่าอยากจะมอบไตนี้ให้กับคู่รักค่ะ
ฮะ
โอ้โหมีโยนช่อดอกไม้กันด้วยโอ้เดี๋ยวมาดูกันต่อว่าหวานซึ้งขนาดไหนช่วงนี้พบกับสิ่งดีๆกับพี่เชนค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะฮะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากทุกท่านเหมือนเช่นเคยนะครับผมแต่เรื่องรายละเอียดโปรโมชั่นนั้นผมพูดเองไม่ได้ครับแต่สิ่งที่ผมพูดได้ก็คือนี่ฮะสำหรับสองร้อยสายแรกครับรับฟรีกระเป๋าผ้าชุติภัณฑ์ไปคนละหนึ่งใบครับรายละเอียดโปรโมชั่นจะเป็นยังไงนั้นไปพบกับ
สวัสดีครับสวัสดีแฟนๆอรุณอมรินทร์ทั่วทั้งสายเช้านี้นะครับเจ็ดสิบสี่สายแล้วเจ็ดสิบห้าสายแล้วครับพี่จอนสันครับ
ครับผมรีบเลยนะครับผมก็ว่าใน TikTok ขวดสีดำหายไปไหนมาอยู่ที่อมรินทร์นี่เองครับวันนี้เอาไปเลยครับเก้าขวดสูตรที่ทำให้ผมหน้าหายเหี่ยวในวันสองปีครับวันนี้เก้าขวดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าต้องรีบโทรมานะฮะเบอร์อยู่ด้านล่างครับศูนย์ สอง แปด ห้า สาม เก้า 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 เก้าหรือทาง ไลน์ แอท อามาโด สามสี่นะครับวันนี้ขอบคุณคุณเชนมากนะครับผมกลับเข้าสู่สตูดิโอต่อเลยครับ
มาชมความหวานที่กระบี่กันต่อค่ะเพราะว่าคู่รักที่เขาครองรักกันมากว่า ยี่สิบสาม ปีถึงวันที่เขาได้มาจดทะเบียนสมรสกัน
กี่ปีนะ
ยี่สิบสาม ปีค่ะ
โอ้โห
เปลี่ยนสถานะจากคู่รักเป็นคู่สมรสเป็นที่เรียบร้อย
สวย
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่านะครับคุณผู้ชมสมรสเท่าเทียมก็ปล่อยให้เป็นไปตามกฎหมายกันแล้วกันวันนี้กฎหมายออกมาเราก็แสดงความยินดีส่วนใครไม่เห็นด้วยก็ขอให้คุณอยู่ในจักรวาลของคุณต่อไป
คือคือคุณต้องระวังเลยนะเพราะไถ เฟซบุ๊ก ไปเขามีแต่คนยินดีนะเก็บมือถือเก็บอะไรปิดทีวีไม่ต้องดูไม่งั้นเผื่ออกแตกตายนะคะ
เออเรากลัวว่าจะอยู่ไม่นาน
กลัวจะกัดลิ้นอะไรขึ้นมา
เอออ่ะขยับมาดูเรื่องนี้หน่อยอันนี้เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมเพื่อนรักกันเขาไปตัดต้นยางกันเป็นต้นยางสูงตระหง่านเลยแล้วเขามีของดีเป็นหลวงพ่อก็ปรากฏว่าเป็นห่วงเพื่อนรักเพื่อนสละสร้อยพระของตัวเองเนี่ยให้เพื่อนเอาไว้คุ้มครองแล้วก็ไปตัดต้นยางปรากฏว่าจู่ๆเนี่ยตัดปุ๊บคนที่สละสร้อยทองไปถูกต้นยางล้มทับเสียชีวิตครับ
เอ้า
โอ้โห ทับคาอยู่แบบนี้เลย นั่นคือร่างของผู้เสียชีวิตนะครับคุณผู้ชมชื่อว่าคุณมิตรจันทองอายุ ห้าสิบห้า ปี นอนหงายใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเหลืองกางเกงขาสั้นสีครีม มีบาดแผลฉีกขาดขนาดใหญ่บริเวณหน้าอกเลยนะครับสภาพก็คือคอหักขาหักผิดรูปกระดูกซี่โครงหักหลายจุดด้วยกัน หลังจากที่ตัดต้นยางแล้วถูกล้มทับจนเสียชีวิต ใกล้ๆกันเนี่ยเจอรถแบ็คโฮนะครับเป็นรถขนาดเล็ก แล้วก็กำลังคีบตัวท่อนไม้ซึ่งเป็นต้นยางความยาว สิบสอง เมตร เส้นผ่านศูนย์กลาง หกสิบ เซนเนี่ยยังคาอยู่ที่ไอตัวปากคีบอยู่เลย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ป่ายางบ้านพรมแสงตำบลวังดานอำเภอเชิญเพื่อนร่วมงานกับนายจ้างไปสอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อระบุสาเหตุก่อนดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต้องขอแสดงความเสียใจด้วยครับ
คืออุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือแม้แต่ในห้องเรียนค่ะคุณผู้ชมเขากำลังทดลองวิทยาศาสตร์กันอยู่
อืม อืม
จู่ๆมันบึ้ม
เอ้า
ใส่หน้าน้องนักเรียนเลย
โอ้
โอ้พันเป็นมัมมี่เลยลูกเอ้ย
โดนเยอะเหรอ
โดนเยอะอยู่ค่ะพี่บอลผู้อำนวยการโรงเรียนนาเฉลียงพิทยาคมเพชรบูรณ์นะคะชื่อว่าคุณสุพิชยาเหล็กแดงค่ะ